เอาละครับมาอีกแล้วครับไปครับ กลับไปเซิร์ฟเดิมครับ กลับไปใหม่ฮะเราไม่ยอมแพ้ครับเออตอนนี้ก็ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับน้องซีซิเลียนะครับแล้วก็ตอนนั้นแหละครับไปครับเข้าครับ ก่อนที่เพื่อนใหม่ของเราจะหายไปนะฮะเราต้องตามติดชีวิตเพื่อนใหม่เมื่อกี้ลองไปเปลี่ยน input ไมค์ดูด้วยอาจจะติดแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปลองดูข้างในดูนะว่าติดหรือเปล่านะครับผม
เฮ้ยผมอยากได้กระเป๋าเฮ้ยผมได้ปืนฮันนี่กระบอกนี้แต่ผมเก็บไม่ได้อะเพื่อน
ฮันฮันนี่ของกูเองฮันนี่เป็นกระบอกแรกที่มันเก็บไปพุทชวนตีหน่อยเกิดแล้ว
อะไรนะ แล้วชนแล้ว
เออ
อ๋อมีมีมีเราไป search ว่าธีรพงศ์
ธีรพงษ์ด้วยว่ะ
เฟซพี่ชื่ออะไรนะธนพงศ์
ธนพงศ์ T H A N A เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใกล้ถึงแล้วพี่พี่ลองปรับไมค์มาดูน่าจะพูดได้แล้วมั้ง
เอ่อไหนไหนพี่ลองพูดไหนพี่ลองพูดดิ
เฮ้ยตรงนี้มันไกลไม่ได้ยินหรอก
ไม่ไป search ใน YouTube
<laughs> search YouTube ด้วยว่ะ
แล้วเจอป่ะ เออนั่นแหละพี่เราเป็นนัก caster
โอ้ นักนัก caster ก็เฮียแล้วเขาใช้คำว่า caster สัส
เออเขาพี่เราเป็น caster เป็นนัก
เฮ้ย
cast เกมหน้าขาวๆอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะครับ
อ๋อเป็นนัก cast เกม
ฮัลโหลครับได้ยินป่ะครับ
แล้วบอกเราทำไมอ่ะ
ได้แล้วครับ
เฮ้ยได้ยินแล้ว
เย้
เฮ้
ไม่ก็พี่เราอัดคลิปไง
ย
แล้วนายก็มาช่วยพวกเรานายเหมือนเป็นฮีโร่
เฮ้ยเฮ้ยซักซักชื่ออะไรวะ
อะไรนายมีอะไร
เฮ้ยโหเรารู้จักชื่ออีกคนนึงแล้วที่ชื่อบูเราไม่รู้จักชื่อนาย
ชื่อสัตว์ครับ
ไอสัตว์เหรอ
อ่าชื่อสัตว์
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์สัตว์ยิงเราตอนแรกเลยอ่ะ
ตัดพ่อ เฮ้ยไม่ใช่สัตว์แต่ยิงยิงเลย
สวัสดีครับผมโอ้ยินดีที่รู้จักทุกคนครับขอขอถามความรู้สึกหน่อยครับว่าคิดคิดที่อะไรอยู่มาช่วยพวก
สวัสดีครับ
พี่ซีพี่ซีพี่ซีมาเอานี้ไปใส่พี่เผื่อพี่จะได้มองเห็น
เราครับ
ก็เป็นไก่ตัวหนึ่งครับ
คนดูจะได้เห็น
เฮ้ยไม่ดุกันยังวะ นี่มีแค่เดียวกันเนี่ย
เอาไป
ไอพี่ซีมาเก็บของนี่พี่ปืนอยู่นี้
ไหนวะ
นายนายไปที่ตัวนี้นายชี้ไปดิอีกตัวน่ะ
ฮะ
นายชี้อีกตัวไปดิ ไอเด็กเฮีย
อะไรนะ
เลขสามอ่ะเลขสามอ่ะ
ไอเด็กเฮียมันอยู่เทวิว ยิงมัน
เอ้ยถึงบ้าเอา
ผมเห็นแล้วไปเรื่องผมเห็นแล้วไปที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่รู้ นี่แถวนี้อะ
เฮ้ย ยี่ตกใจหมด
ตายตายบ่อยไปจนตกใจเลยเหรอ
เออ สะดุ้งเฮือกเลยอะ เอ้ยนั่นไงปืน
ได้อัดคลิปอยู่เนี่ย
อ่า
ได้อัดคลิปอยู่เนี่ย
อาจอยู่ครับอาจอยู่ครับมีอะไรจะบอกผู้ชมทางบ้านไหมฮะ อ้าวกูถามไม่ตอบ
ไม่มีครับพี่
ก็ไม่มีครับ
โอเคครับไม่มีนะครับ
แค่เขาบอกว่าผมผมแค่ช่วยไก่สองตัว ไก่สองตัวรังทรมานผู้เที่ยงทรมาน
เด็กเกรียนนักเรียนไทยครับ
เออ
เราโรงเรียนนาดาวบางกอกครับ
อ๋อมาวินไทยนะ
ผมนี่
เฮ้ยนี่มัน
มาวินมาวินมาวิน
ต้าอ้าวตาเข้าตัวไอ้พุทธไปแล้ว
ทำไมเล่นไก่ทำไมเล่นไก่จังอะ
ไปตั้งฮอเหมือนมันใหญ่อ่ะ
ฮะพี่
อ๋อ หัดหัดเล่นอยู่อ่ะนี่เมื่อกี้กำลังเดินดูอยู่ว่าตรงไหนมันเรียกว่าอะไรแล้วก็โดนยิงตาย
อ๋อโดนยิงตายมอบมอบยิงใช่ไหมแก
เออ โดนโดนไอไอเบนซ์เบนซ์กับไออะไรนะบา
มีอยู่ห้าคนเซิร์ฟ
บาบาตังบาเตงอะไรที่นั่นน่ะ ไอสัตว์เอ้ย
เจ็บนี้นาน
นายนายดูนี่ดิ นายดูนี่ดิ
อะไรวะเฮ้ยทำไมว่ายน้ำได้วะ
<laughs>
เฮ้ยทำไงทำด้วย
เฮ้ยชิดมีสอนหน่อย
ไปดูกันบนหลังคานะมามานี่เราสอนบนหลังคาตามมา
ไป
ขึ้นมา
เฮ้ยมีคนสอนเราพี่ซี
ไปไปตามไป
ขึ้นหลังคายังยากเลย
กูขึ้นหลังคายังไม่เป็นเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ย
บินบินบิน บินแล้วบินแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวกูขึ้นหลังคาก่อนกูยังไม่เห็น
เอายาไว้ช่องสาม
อ๋อ อ๋อ
ใช่ป่ะแล้วก็
อ่ายาไว้ช่องสาม
แล้วก็กดมอบมอบแล้วมอบแล้วก็เอา ไม่ใช่แซดดิกดแซด
พูดทำไมพี่ขึ้นไม่ได้วะ
นอนอะนอนอะ เออแล้วก็ กดไอแล้วก็เอาแม็กอะไปวางไว้ช่องซิกสาม
เฮ้ยพี่ผมว่ายน้ำได้พี่
นะ เห็นยัง
มึงมึงเอากูขึ้นไปก่อนไอ้สัส
<laughs> นี่นี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เห็นยัง <laughs>
โดนโดนขอบประตูเลยพี่สี่ ขอบประตู
มันยากอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย
อ่ะโดดขึ้นบังเกอร์ ให้โดดโดดอย่างนี้ดิโดดอย่างนี้
เดี๋ยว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 กูตั้งสติแป๊บ
เออโดดขึ้นมา
เออ
เฮ้ย
โดดขึ้นมา
เฮ้ย ไหนไหนไหนว่ายน้ำไงนะ
พี่ถือยาพี่
กด กด แซด
เอ้ยพี่พี่พี่แม็กไปก่อนพี่แม็กแม็กนี่แม็กแม็กแม็กเก็บแม็กก่อน
แล้วก็ถือยาไว้ใช่ป่ะยาไว้เสร็จปุ๊บแล้วเอาแม็กอะไปไว้ตรงยา
อ่า
อ่านอน
ช่องยา
กดไอ
กดไอแม็กก็วางไว้ตรงช่องยา
กดเอ้ย
เจ็ดเค เฮ้ยแล้วแล้วมันกระจิกกระติกยังไงยังไงอ่ะ
กดกดคลิกซูมอะ
โอ้ โอ้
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 เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะกูนี่เลิกเล่นแล้วไอ้สัตว์กูไปเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติเดี๋ยวไอ้
ว่ายน้ำพี่ตีว่ายน้ำ
ทำไมนาย
มึงดู
ทำไมพวกนายอยู่คนละแคนกันนะ
นายชักว่าเป็นเปล่า
ไอ้ไอ้นี่มัน
อ๋อเราอะอยู่แคนเล่น
นายชักว่าเป็นเปล่า
มันทรยศออกไปแคนอื่น
นายชักว่าเป็นเปล่า
อืม
นายชักว่าเป็นเปล่า ชักว่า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 
นายส่งผู้หญิงนายชักเป้าได้ไงวะเราเป็นผู้ชายเฮ้ยผู้หญิงสองผู้ชายสอง
เฮ้ย
เออเย็ดกันเลยไป
อ้าวสวิงแล้วแหละอย่างงี้
มีปืนนะผู้หญิงมีปืนนะ
เฮ้ยเคยเล่นกันอยู่บนหลังคาแล้วโดนยิงตายมั้งเหรอวะ
เคย มันก็ต้องต่างคนต่างเคยอ่ะมันก็แล้วแต่
เฮ้ยได้ว่ะกูไม่ทำอะไรแล้ววันๆกูว่ายน้ำเนี่ย โหแม่งใช่ว่ะ เกมนี้มันทำมาเพื่อว่ายน้ำ
พี่ผมว่า อี พี นี้คงจบด้วยกันไม่ตายอ่ะพี่เรามีเพื่อนอย่างนี้
เฮ้ยเราทำโปรเจกต์อยู่อ่ะ One Clip One Life
อ๋อครับ
เออ
เป็นโปรเจกต์คือตายหนึ่งตัวคือ
ตายตายก็ตัด
เออนั่ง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 
จบคลิป
เฮ้ยสอนชักว่าวหน่อย
นายลาก่อนนะนาย นาย
อะไรจะไป
อย่า
พี่ผมจำว่าได้พี่
ไหน
ลาก่อน
ซี
จะไปไหนกัน ไอ้
เอ้ย อย่ายิงนะอย่ายิง
เฮ้ย
อย่ายิงครับผม
กูต้องตัดคลิปอีกแล้วเหรอเนี่ย
นี่ไง รอดเลย
จบคลิปแล้วพี่ซี
มึงรู้ไหม
นาย
นี่ไงตาจะรอดอีกแล้วอ่ะ
มันเปลืองคลิป
นาย
เฮ้ยไอ้การ์ดจะเก็บของ การ์ดจะเก็บของ นี่แน่ทำไม
ติดใจเลย
พี่ซีมันยิงตายไปแล้วพี่
ไม่เก็บของเก็บของไงดีกัน
ทำไมแค่นี้มันดุจังวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนมึงนะเว้ย
ก็ก็เพื่อนผมไม่เก็บของพวกนายไงอย่ายิงยิง
เย้พี่ซี
โอ้โหแม่งคนจริงว่ะเฮ้ยตบมือ
คนจริงสัสๆปรบมือ
ครับก็นั่นแหละฮะกูตายอีกแล้วกูต้องตัดคลิปอีกแล้ว
All that's left is a window to my soul. Come and get it.